ขายดอก P Audio ครับ นะเป็นดอก P Audio 500 วัตต์ครับ ตูดเหลืองครับ เป็นดอกซ่อมทั้งหมดนะครับ แต่ว่าซ่อมสวยนะครับ นะ ดอกนี้ดอกเดียวที่สติกเกอร์มันหลุด นะครับ เป็นของ P Audio ครับ ของแท้ครับ มี serial number เลข บอกครับ ผ้าก็ยังเดิมๆครับ เดี๋ยวจะ เอาด้านหน้าให้ดูนะครับ ด้านหน้า เป็นดอกซ่อมทั้งหมดครับ แต่ว่าซ่อมสวยครับ เป็นดอกที่ ใช้งานได้ทุกดอกนะครับ มีทั้งหมด6ดอกครับ ดูสภาพครับ ซ่อมแต่ว่าซ่อมสวยครับ นะครับ ดูสภาพ คอก็สวยๆอยู่นะครับ นะครับ จะมีอยู่ดอกหนึ่งที่ หน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าดอกเดิมครับผ้าเดิมครับ เปลี่ยนหมวก ตัวนี้เปลี่ยนหมวก ครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ